เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับการแจก skin นะครับในเกม Mini World Block Art อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับถึงคิวของ skin นะครับของเรื่อง One Piece แล้วนะครับวันนี้ก็ทำมาอีก3 skin นะครับนั่นก็คือ skin ของลูฟี่นะครับแล้วก็ซันจินะครับแล้วก็โซโลนั่นเองนะครับใครที่รอ3 skin นี้อยู่นะครับที่ขอกันเข้ามานะครับก็วันนี้นะครับเอาไปใช้กันได้เลยนะครับโอเคนะครับอย่ามัวเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลองสแกนกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมา โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในมือถือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันใช้ได้เฉพาะเวอร์ชันโทรศัพท์เท่านั้นนะครับเวอร์ชัน PC ยังทำอันนี้ไม่ได้นะครับนะมาลองกันนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับทำตามนี้เลยนะครับเข้าไปที่ร้านค้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เข้าไปที่ Runway Mini Star นะครับแล้วก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับก็ไปสแกนที่ไฟล์ภาพนะครับโดยการถ่ายรูปนะครับสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่ามันทำยังไงนะครับก็แค่ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์อยู่เปิดลิงก์ขึ้นมาในจอคอมก็ได้นะครับหรือว่าจะในโทรศัพท์มือถือของเพื่อนก็ได้แล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราไปส่องแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้นะครับ1 2 3นี่นะครับมันก็จะสแกนมานะครับท่านผู้ชมนี่เท่านี้นะครับเราก็จะได้ skin ของลูฟี่นะครับดูสินี่ครับจะมีหมวกฟางอยู่ข้างหลังนะครับนี่นะครับดูสิน่าจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับลูฟี่นะครับท่านผู้ชมโอเคเรามาดูกันที่ skin ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นซันจินะครับทำเหมือนเดิมนะครับ1 2 3นี่นะครับมันก็จะสแกนมาเท่านี้นะครับเราก็จะได้ skin ของซันจิแล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับสวยงามเลยผมชอบ skin ของซันจินะ นี่นะครับใครอยากได้ skin ซันจิก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตัวของโซโรนะครับมาดูโซโลกันนะครับกดถ่ายรูปเหมือนเดิมถ่ายเลย นี่นะครับมันก็จะสแกนออกมานะครับเป็นโซโลแบบนี้นะครับสุดยอดไปเลยนะครับนี่นะครับมีรอยบากถูกต้องนะครับเอานะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีมาแจก3ตัวประมาณนี้นะครับสามารถรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะได้ตัวอะไรเพิ่มนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวอันไหนน่าสนใจนะครับก็จะมาทำให้นะครับจะพยายามทำให้บ่อยๆนะครับจะได้มี skin เท่ๆไปใช้กันในเกมนะครับวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับและอยากให้ทำอีกเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับเกม Mini World Block Art นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ bye